สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดสายไหมเลยนะครับเนี่ยวัดสายไหม วันนี้ก็มา ไกลเลยนะครับผมพอดี FC นะแนะนำแล้วก็ฝากเช่าวัตถุมงคลมานะครับนี่นะ นี่อันนี้เป็นวิหารนะครับผมนะ นี่ หลวงพ่อทองใบนะครับทุกคน นี่นะถึงกันแล้วนะครับสำหรับวัดสายไหมนะครับ นี่เป็นวิหารนะครับทุกคน นะครับสวยๆเลยนะเดี๋ยวมัน มีวัตถุมงคลนะครับนะให้เราได้ชมกันด้วย นะครับนี่นะวัดสายไหม นะครับ ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา จังหวัด ปทุมธานี นะครับเจ้าอาวาสวัดสายไหม นี่นะ ครับพระอาจารย์อ๊อดนะครับผม นะ ประธานิโกนะครับ นี่ ถึงกันแล้วสถานที่บูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้ เดี๋ยว พาไปชมกันนี่นะ สถานที่บูชาวัตถุมงคลโอ้ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ สวยๆเลย นะครับ นี่มี เสื้อยันตะกรุดลูกปืนด้วย นะครับแล้วก็ จะมีกำไลแบบเนี้ย700นะ นี่กำไลสวยๆเลย600 700นะครับ พานบุญด้านในนะ499นะครับแล้วก็ แมงมุมดักซับ รุ่นเงินไหล นองนะครับทองไหลมานะปี2562 1,500นี่อันนี้600 600นะครับ แล้วก็เป็นเลท นี่เลทปี62พระอาจารย์อ๊อดนะครับ 2,000 บาท นี่นะ ด้านในเป็นขุนแผนนะครับขุนแผน นี่นะขุนแผนนะครับ ก็ราคา400 500 1,100นะฮะ นะครับเนื้อว่านก็เนื้อว่าน108 400นะครับ นี่นะด้านล่างนี้ก็ เป็น นี่ ไอ้ไข่หรือเปล่าเอ่ยนะ นี่ไอ้ไข่มะขาม นะครับ100นะ100อันนี้ก็500เศรษฐีทวีทรัพย์ นี่ ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะ500 300นะครับ ปี62อันนี้ก็ เป็นกุมารเหมือนกันนะนี่500 บาทนะของวัด สายไหมเลยนะด้านในก็ มองไม่เห็นหน่อยนะครับนะ ด้านในเนี่ยนะ อยู่ไกลเลยนะครับ นี่นะ วัดสายไหม2นะครับ อ๋อนี่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะปี61นะนี่นะ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะ 3,000 บาท นะน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับนะ เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อเงินนะลงยานะครับ อันนี้หน้าทองคำเลย หน้าทองคำรุ่นหนึ่งท้าวเวสสุวรรณรุ่นหนึ่ง 2,000 บาท 2,000 หรือเปล่า 9,000 ดิทุกคน 9,000 8,000 นะหน้าทองคำ รุ่นหนึ่ง นี่ท้าวเวสสุวรรณ 1,000 1,500 นะครับนะ นี่นะ 3,000 นะครับ ดูปีกันได้เลยนะ ตะกรุด500นะ ตะกรุด500อันนี้เบี้ยแก้ เบี้ยแก้500 บาท นี่เบี้ยแก้500 บาท นะครับแล้วก็ครุฑนะครุฑ พระอาจารย์อ๊อดนะครับ800 บาทนะ ด้านใน เป็นเหมือนปิดตานะ ปิดตา800 600นะครับอันนี้ 1,000 นะ นี่ 1,000 บาท 1,000 บาท600นะ600อันนี้800มีตะกรุดด้านในด้วย ตะกรุดปลอกลูกปืน500นะ300 บาทนี่ปลอกลูกปืน ทุกคน500 บาทนะครับ500 บาท นี่ก็500นะนี่ก็500 200นะครับนะ ด้านในก็500สวยๆเลย รุ่นแรกนะรุ่นแรก ตะกรุด นะ นี่ก็900เป็นนั่งพาน นะครับล็อกเก็ต300นี่นะ มีหลายรุ่นเลยให้ดูนะ เสาห้า เสาห้าปี57 700 บาท นี่อันนี้น่าสนใจนะตะกรุด ปอกลูกปืนนะครับนะ ก็จะมีเหรียญหล่อพุทธศิลป์อ๋อ เป็นเหรียญหล่อพุทธศิลป์นะ อย่างที่ได้ดูกันนี่ แบบนี้ ก็400 700นะครับนะ500นะแล้วแต่ เนื้อ แล้วแต่เนื้อ นี่แล้วแต่เนื้อเลยรุ่นแรก ปี66นะจำนวนการจัดสร้างก็น้อยอยู่นะครับ นะ หลักพันเองแล้วก็ บางเนื้อนี่ก็199นะ ด้านในก็จะมีผ้ายัน นะ มีจุดเดียวใช่ไหม จุดบูชาวัตถุมงคล อ๋อด้านนี้เป็น กุมารนะครับ นี่นะ คาถาบูชา ให้มะขามศิษย์ วัดสายไหม นี่นะครับ ก็มา เที่ยว กันได้ที่วัดสายไหมบูชาวัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับวัดสายไหมนะวัตถุมงคล นะครับฝากมา ให้ FC ได้ชมกันนะ นี่เลย นี่ ตรงนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่งของทางวัดนะครับ นี่ นี่นะ ก็มีลูกปืนนะครับ นี่ลูกปืนจารมือนะครับ นี่นะ นี่ดอกใหญ่ 500 นะครับ ดอกเล็กก็ 500 นะ นี่ก็แผ่น วัดสายไหมนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะ ล็อกเก็ตก็มี แล้วก็รูปเหมือนนะครับ มีรูปหล่อ 100 องค์ ล็อกเก็ตนะครับ อันนี้เป็นเนื้อว่าน 108 ก็ 400 500 1,000 นะ เนื้อแตกลายงาว่าน 108 ปี 64 อันนี้เนื้อนวะ ปี 65 ข้างในก็มีล็อกเก็ตนะ นี่ปลอกลูกปืนนะ ปลอกลูกปืน ข้างในก็บรรจุกะลาตาเดียวไว้นะครับนะ นี่นะ อันนี้แล้วก็จารมือด้วยนะครับนะ อันนี้เป็นรุ่นแรก ตะกรุด รุ่นแรก นี่ อันนี้กะลาตาเดียวนะครับ นี่ ครุฑ 800 พระปิดตา จัมโบ้ 1 รุ่น 3 ไตรมาส 600 ก็มีทั้งหมด 2 จุดด้วยกันนะสำหรับ ตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับสายไหม นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนี่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะตอนเข้าไม่ได้ถ่ายให้ชมนะนี่นะครับ ก็จะอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อเลย นะครับนี่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่พระอาจารย์อ๊อดนะครับวัดสายไหมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนะเกจิ นะครับที่มาแรงนะตอนนี้นะครับ นะด้านโน้นก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวพาไปชมกัน นะครับตรงโน้นเลย นี่ เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่อยู่ด้านนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ นะโรงพยาบาลสินแพทย์อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ นี่นะครับ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ มากราบไหว้ขอพรเสริมสิริมงคลกันได้ นะ นี่นะครับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ส่วนด้านนี้ นั่นอะไรเอ่ย นี่นะ ด้านนี้อ๋อนี่นะครับ เป็นวิหารนะ วัดร่มรื่นนี่ครับทุกคน นะ มากราบไหว้ กันได้นะครับ นะสำหรับวัดสายไหมนะครับ โอ้อันนี้วิหารพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมนะครับ บริเวณตัววัดนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะ สำหรับช่องเลาะไปทัวร์นะ จะไปที่ไหนพาไปชมวัตถุมงคลที่ไหนนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้คลิปของวัดสายไหมนะครับ พระอาจารย์อ๊อดนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ทางช่องด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนะช่องอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจาก FC นี่แหละฮะนะครับทุกคนนะครับถ้าไม่มีกำลังใจจาก FC ก็นะไม่รู้จะทำให้ใครดู <laughs> นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยบูชามาให้ FC เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนนะปอกลูกปืนนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ